ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับวันนี้ผมก็ได้มา พิชิต เขาอีโก้ที่จังหวัดเพชรบุรีวันนั้นเมื่อหลายวันก่อนผมขับรถผ่านมาก็เลยเห็นลูกเขาลูกนี้ ตอนเย็นๆมีแสงไฟขึ้นสวยๆนะครับ แล้วก็ผมได้บอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะมาแล้วอาทิตย์หน้าก็คือวันนี้ ผมมานะครับวันนี้ผมมาขึ้นคนเดียว ก็อย่างที่ภาพที่เห็นนะครับในภาพที่ข้างต้นน่ะสูงแค่ไหนผมจะพาทุกคน ขึ้นไปด้านบน ได้ข่าวว่ามันไม่ได้ขึ้นง่ายเหมือนที่เขาวงพระจันทร์เลยมันไม่สูงขนาดนั้นฮะแต่ขึ้นลำบากมากกว่านั้นหลายเท่า ไม่รอช้าอยู่ใหญ่ไปเลยครับ ต้องบอกทุกคนก่อนครับว่านี่เป็นการรีวิวความตื่นเต้นของตัวเองอีกครั้ง กับการที่ได้ทำอะไรที่ยากขึ้นกว่าเดิมจะสนุกสนานตื่นเต้นแค่ไหนอย่าลืมดูคลิปให้จบด้วยนะครับ คือ ขึ้นเขาอีโก้นี้นะฮะทางวัดเขาบอกว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยความสะดวกให้ในการขึ้นการลงแต่ว่าถ้าเป็นวัน ธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ ก็ขึ้นด้วยตัวเองแล้วก็ขึ้นอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะไม่มา ก็วันนี้เป็นวันธรรมดา เราก็มาขึ้น โดยที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลเลย แต่ที่สำคัญบันไดมีถึงแค่นี้ฮะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นทางเดินแบบ ลูกรัง โอ้ แค่เห็นในภาพนะครับเพื่อนๆแค่เห็นตรงนี้ก็ ไม่ใช่แล้วอ่ะ มีเชือกให้จับ ตรงนี้ชันหน่อยฮะ เราก็พยายามเดินหาที่ เหยียบได้นะครับ นี่ครับ คือ ไม่มีบันไดครับ ก็คือเราขึ้นมาแบบ นี่ฮะทางที่เราขึ้นมาจะเห็นเชือกขาวๆโรยไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ขึ้นมาก็ประมาณ100 เมตรได้แล้ว100 กว่าเมตร แต่อาการออกแล้วครับ อ๋อ ไอเราก็นึกว่าไปทางนี้ไม่ใช่ฮะ ไปอีกทางหนึ่ง นี่ฮะ เราไปทางนี้ ขึ้นต่อโดยที่บันไดไม่มี ไปตามนี่ฮะลูกศรสีแดงๆโอเค ไป โห ตรงนี้เป็นหน้าผาชันเลยครับแต่มีเชือกจับ เอาเรื่องฮะ น่าจะเอาเรื่องอยู่นะผมว่าถ้าเกิดขึ้นมือเดียวคงไม่ได้หรอกต้องใช้สองมือขึ้น เมื่อกี้เราก็ขึ้นผ่านจุดที่มันชันๆมาได้นะครับต่อไปเราก็จะไป ขึ้นต่อไปตามที่มีเชือกแต่ว่าไม่ชันมากเท่าไหร่เราก็จะไปตามรอยเชือกนะครับ เนี่ยครับ เราต้องไปตามรอยเชือกแล้วก็จับเชือกไปด้วย ทุกคนครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ผมขึ้นมาประมาณสัก2ชั้น ประมาณสัก200 เมตร น่าจะได้นะ ได้ยินเสียง แมลงร้องนะครับ แล้วก็มองลงไปข้างล่างเราก็เห็นนู่น วัดที่เราขึ้นมากราบตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมายังไม่เห็นเพื่อนที่อยู่ด้านบนเลยแต่ที่แน่ๆคือมีเพื่อนด้านบนขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วหลายคน เราจะไปสวนกับเขาตรงไหนจะไปเจอเขาตรงไหน ลุยต่อครับ แต่ก็คง ไม่น่ายากนะครับสำหรับการขึ้น ทุกคนได้ยินเสียงไหมฮะ เสียงแมลง เป็นเขาที่สมบูรณ์มากๆนะฮะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วฮะ สูงมากๆที่สำคัญวิวโคตรสวยเลยเพื่อนๆผมจะพิชิตยอดข้างบนเขาอีโก้ ที่นี่ให้ได้นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วครับ ที่เหลือก็อีกครึ่งหนึ่งตอนนี้คือมาพักผ่อนที่จุดชมวิวที่มี ธงนะครับนี่ฮะ เพื่อนๆจะเห็นธงด้านหลังผมนะครับ แล้วก็วิวด้านล่างอย่างสวยงามเลยครับนี่คือจังหวัดเพชรบุรี สวยครับ นู่นรถผมจอดอยู่ข้างล่างนะฮะ โบกไม้โบกมืออยู่ข้างล่างนะครับโอ้สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราไปต่อครับ จริงๆคนอื่นเข้ามาแค่ตัวคนเดียวนะครับผมมีเป้ตั้งกี่สิบโล มีน้ำมีกระเป๋ามีกล้อง ก็ถือว่าเหนื่อย แต่ผมว่าคุ้มนะสำหรับคนที่ชอบ adventure ปีนเขาโรยเชือกลงหน้าผา อย่างเงี้ยพอทางขึ้นมานี่คือชันมากและไม่มีบันไดเลย เราต้องไต่หินมาอย่างเดียวครับ เพราะที่นี่คือเขาอีโก้ครับ อีโก้สูงจริงๆไปต่อเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้ที่เราขึ้นมา เชือกเขาเป็นเชือกที่ดีมากครับทุกคนแน่นมากเป็นเชือกที่แบบทนจับไม่ค่อยเจ็บมือเท่าไหร่นะครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> โอ้นึกว่าจะมาคนเดียวซะแล้ว
รถเก๋งที่จอดอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ สีน้ำเงินฝั่งโน้นนะ ไม่ใช่คันนี้ครับคันนี้คือพี่เขาขึ้นไปก่อนผมนะครับ ทัก
ซูซูกิใช่ไหม
สู้ไหมพี่
โจครับสู้ๆอีกนิดเดียว
สู้ๆเอาละครับ พี่เขาบอกว่าเมื่อวานนี้ก็มาทั้งที่ฝนตกพี่เขาไม่หวั่นเกรงเลย นี่แหละครับความขยันของคนชอบ adventure ลุยๆครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งไม่รู้ว่าชั้นที่เท่าไหร่ พอดีมาเจอ พี่เจ้าถิ่นพาขึ้นมานะครับ พี่เจ้าถิ่นก็เลยจะขอ แนะนำสถานที่ตรงจุดนี้นะครับว่าตรงนี้ คืออะไรบ้าง นี่คือพี่ครับ
ตรงนี้ มันเป็นหน้าผาหิน
ครับ
แล้วมีรูปลักษณ์คล้ายพระสมเด็จ เขาเลยเรียกจุดนี้ว่าผาสมเด็จ
อ๋อ
เห็นไหมตรงที่มีรูปทองปิดอยู่เห็นไหมเป็นคล้ายๆพระสมเด็จ นะครับ
ตรงที่มีทองแปะอยู่ใช่ใช่ใช่พี่
จะเป็นคล้ายๆพระสมเด็จก็เป็นจุดหนึ่งที่เขานิยมมากราบ
ครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเขาสมเด็จใช่ไหมฮะตรงเนี้ย
พระผาสมเด็จ
อ๋อผาสมเด็จ
ใช่ก็เขาอีโก้เรานี่แหละแต่ก็เรียกผาสมเด็จมาเป็นจุดๆไป
ครับ ครับผม
เป็นเส้นทางนำเดิมที่ขึ้นไปเมื่อก่อนขึ้นเส้นนี้
อ๋อนี่คือทางเส้นเดิมๆเมื่อก่อนที่ขึ้นฝั่งนี้
ครับ
อ๋อแต่ปัจจุบัน
หลัง เราตัดขึ้นทางขวามือมีบันไดขึ้น
อ๋อ ครับ
เป็นทางที่ลัดกว่าเดิม
ครับ
ใกล้ขึ้นกว่าเดิม
ครับ
นั้นก็ทำให้เราแต่มันก็โหดๆหน่อย
ครับ เมื่อกี้เราก็เห็นผาสมเด็จนะครับ ที่พี่แนะนำนะครับเมื่อกี้เนี่ยสวยงามมากเลย เดี๋ยวผมจะไป ทำให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าสมเด็จเมื่อกี้คล้ายมากเลยถ้าเห็นของจริงนี่จะบอกว่าเป็นองค์สมเด็จจริงๆนะฮะที่มีแผ่นทองแปะอยู่ 2-3 แผ่น ตอนนี้ก็ เดี๋ยวขึ้นตามพี่เข้าไปครับข้างบน ลุยต่อครับ
มีบันไดแรกบันได ขึ้นยากเลยมีบันไดขึ้นตรงนี้
ครับ อ๋อนี่ตรงนี้จะเป็นบันได9ขั้นเป็นบันไดเหล็กที่เขาทำไว้นะฮะ พี่บอกว่าเมื่อก่อนขึ้นทางโน้นแต่ว่า อ๋ออ้อมทางโน้นใช่ไหมฮะแต่ว่ามันเสี่ยงไป ก็เลยเอามาทำใหม่เป็นบันไดเหล็ก9ขั้น เพื่อจะได้ย่นระยะและก็ปลอดภัยขึ้นกว่าเดิม ไปตามพี่เข้าไปครับ ทุกคนที่กำลังดูผมอยู่นะครับตอนนี้ ไม่ต้องถามผมว่าเหนื่อยนะครับผมเชื่อว่าแค่ดูผม ทุกคนก็เหนื่อยแล้วครับ เพราะว่าทางขึ้นมันไม่ได้ง่ายอย่างเราขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นห้างเลย แต่ มันทำให้คนที่ชอบลักษณะแบบนี้นะครับ ได้ทำ กิจกรรมนะครับ สนุกสนานไปด้วยกันนะครับ ไม่ต้องถามครับเหนื่อยแน่ๆแต่ ข้างในมีแต่ความสุขสนุกสนานแล้วก็มันครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมคนไหนที่อยากมาสัมผัสกับความลำบากและความเหน็ดเหนื่อยแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาเป็นยาชูกำลังใจอย่างดีเลิศเลยล่ะครับณเขาอีโก้แห่งนี้ ก็มาสัมผัสได้ทุกวันที่วัดพวงมาลัยแล้วสิ่งที่ได้กลับไปคือความอิสระทางใจอย่างแน่นอน ทุกคนฮะ เห็นไหมฮะพี่แดงขึ้นตรงทางที่ไม่ใช่ทางขึ้นเลยนะฮะ แกบอกว่าขึ้นตรงนี้มันได้อรรถรสความมัน โหดด้วย แต่ถ้าขึ้นทางที่เขามีเชือกโรยไว้มันหน่อมแนมไปอ่ะมันง่ายๆไปนะฮะ ไปงั้นเราก็ตามพี่แดงไป จะปีนไปไหน ข้างบนไงฮะ ลุยต่อ ก็ ต้องบอก ทุกคนนะฮะ ว่าความสนุก ความมัน มันอยู่ส่วนบุคคลนะครับ จริงๆอ่ะวันฝนไม่ตกก็มี แต่ก็ไม่มาขึ้น ทำไมมาขึ้นตอนวันฝนตก หินมันก็ลื่นครับ ดินมันก็แฉะ ต้องขึ้นอย่างระมัดระวัง มากๆ แต่เอาหน้า เพื่อภาพสวยๆวิวงามๆ ให้ทุกคนได้ชมนะครับ ต้องยอมเหนื่อยตอนนี้เหงื่อท่วมตัว เปียกหมดแล้วครับ นู่น ทางจะไปต่อพี่เขาหายไปไหนแล้วไปไวมากเลย เรามัวแต่โม้ไง ลุยต่อครับ ก็ สำเร็จแล้วครับเพื่อนๆ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดสูงสุดของ เขาอีโก้ นะฮะ นี่คือพี่แดงเสื้อสีเขียวๆที่ยืนอยู่ฮะนั่นคือจุดสูงสุดของเขาอีโก้ พี่แดงหน้านี้พี่แดงบอกว่ามีอะไรที่เซอร์ไพรส์อยู่ด้านบนผมก็ไม่อยากถามนะ แต่พอขึ้นมาแล้วเซอร์ไพรส์จริงๆครับยิ่งกว่าเซอร์ไพรส์อีกเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยครับ อย่างว่าแหละ โอ้โหนี่ฮะ ทุกคนฮะที่เราเห็นอยู่นะฮะ เป็นเจดีย์โบราณ กี่ร้อยปีไม่แน่ใจครับแต่ว่าเขาสูงขนาดนี้ฮะ ต้องยอมรับคนยุคเก่า ขึ้นมาสร้างได้อย่างไร โห เดี๋ยวเราก็ดูบริเวณรอบๆตอนนี้มีพี่ๆเขาขึ้นมาทำความสะอาดด้วยนะครับมีมานะฮะที่พี่เขาขึ้นมาก่อนนะครับเขาก็มาทำความสะอาดด้านบนนะครับ มีผ้าเหลืองคลุมมาอย่างดี ด้านในก็มีพระพุทธรูปหรือเปล่า เนี่ยฮะ เราก็จะเห็นลักษณะแบบนี้ฮะด้านใน พี่แดงก็นำทางเรานะฮะไปไหว้พระ
เอามาสักการะก่อน
เราขึ้นมาถึงเราก็ต้องมาสักการะบูชาด้านบนสถานที่นะฮะ
ไม่ได้เตรียม
ครับ
ดอกไม้อะไรมา เท่าที่เรามีละ
เนี่ยฮะวิวด้านบนที่เราขึ้นมาเห็นสวยๆอย่างเงี้ยฮะ ต้องบอกเลยว่าไอ้สิ่งที่เราเหนื่อยๆมาเมื่อสักครู่เนี้ยหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย หรือว่าจะเหนื่อยต่อเราไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรครับ มันแน่ๆผมอยากชวนเพื่อนๆทุกคนนะที่ได้ดูคลิปนี้ฮะ ว่างๆก็มาลองปีนแข่งกับผมบ้าง จะเป็นเช่นไรลองดูนะฮะมาดูเจดีย์ด้านบนเนี้ย ไม่รู้ว่ายุคไหนไม่รู้ฮะเก่ามาก
25 2453 114 ปีค่ะ
114 ปี114 ปี โอ้ก็นานเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับ เมื่อขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของเขาอีโก้ เราก็จะพบเจดีย์ที่มีความเก่าแก่ถึง114 ปี เราก็ต้องมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และขอพรหลวงปู่แก้ว เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตว่าครั้งหนึ่งเราได้มาพิชิตเขาอีโก้แห่งนี้แล้ว อ๋อ นี่คือพี่น้อยทีมงานของ
อ๋อ พี่แดงใช่ค่ะ
พี่แดงอ๋อ ครับผม
ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับผม
ครั้งนี้ครั้งที่107ค่ะ
107 โอ้โห
ใช่ค่ะ
แตกต่างกับผมคนละโยชน์เลย ครั้งนี้ผมก็มาเป็นครั้งที่หนึ่งเหมือนกันครับ
<laughs> โอเคยอดเยี่ยมมากเลยครั้งที่หนึ่งก็สุดยอดแล้วค่ะ
โอ้โห ครับผม ครับ
ค่ะ แดงไว้ไหม
แล้วพี่ขึ้นมา ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ดีครับ
ครั้งที่สี่พี่ชื่อว่าอะไรนะครับ
ท็อปครับท็อป
พี่ต๊อปเนาะ ครับโอ้โห
มาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆเอ้เห็นไหม
มาแล้วมีโชคตลอด สี่ครั้งแล้ว
ถ้าพี่มามีโชคผมก็อยากจะมีโชคเหมือนพี่แหละ
<laughs>
ลองดูจะมีโชคแบบไหน
แค่ขึ้นก็ได้บุญแล้วครับ
ครับผม
เนี่ยมายิ่งมาถอนหญ้าวันนี้ด้วยเนี่ย
เออยอดเยี่ยม
บุญเราไม่จำเป็นต้องมาได้สิ่งที่เราขอฮะแค่มาทำพื้นที่ให้สะอาดก็คือได้บุญแล้วครับ
ใช่ ครับผม
ยิ่งทำให้ตัวเองมีร่างกายที่แข็งแรง ยิ่งได้บุญใหญ่ครับตัวเนี้ย
เห็นธรรมชาติก็สดชื่นแล้ว
ใช่ครับ
อากาศ
เดี๋ยว
เขา
ดีด้วยครับวันนี้
ไหว้พระแล้วก็ไปถ่ายรูปด้านนู้นค่ะจะเห็นหมอก
อ๋อ
สวยๆทางหนองยะป่อง
ครับ
เห็นไหม
เนี่ย พี่แดงถอดเสื้ออย่างเดียวได้นะพี่นะกางเกงไม่ต้องนะ
ค่อยๆเกาะมาได้ครับ
เอออุ้ย ไหนฮะเต่าอยู่ไหนฮะ
โน่นเดี๋ยวต้องไปดูมุม
อ๋อ อ้าวพี่นั่นคืออะไรครับตอนนั้นเหมืองแร่เหรอหรืออะไร อ๋อลงโม่เหรอ
เป็นโรงโม่หิน
อืม
เมื่อ
อืม
ยังทำสัมปทานอยู่
ครับ โอ้โหมามุมนี้สวยมากเลยฝั่งเนี้ย
ต้องออกมาอีกครับแต่สวยมากกว่านี้
อืม
ออกมานี่ ค่อยๆเกาะ
ครับ
ไปได้
ผมก็ว่าทำไมตอนซื้อของข้างล่างแม่ค้าก็บอกว่าเตรียมถุงมือไปด้วย ผมก็พี่แดงก็พาผมปีนมาทาง
เพราะหินมันเป็น หินมัน
ใช่ครับ
อย่างนี้ฮะ
พาผมปีนมาทางที่แบบไม่มีเชือกนะ โอ้จะเล่นซะแบบเอาความชำนาญ100 ครั้งอ่ะ กับครั้งที่หนึ่งของผมอ่ะ สุดจริง
อันนี้คือรูปเต่า
ๆครับ
เดี๋ยวมันก็จะมีครั้งต่อ
เออสวยเลยเป็นเต่าจริงๆด้วยพี่นี่หัวเนาะ
นี่หัว
นี่ตัว
ใต้ท้องต้องให้ผ่า
อืม
แล้วทางทางนู้น
ใช้ได้เลย ครับ อ๋อทุกคนฮะตรงนี้เป็นเต่านะครับถ้าเรามามุมนี้จะเห็นเป็นเต่าชัดเจนฮะนี่คือหัวเต่า และนี่คือตัวเต่าด้านหลังเป็นกระดองชัดเจนมากครับถ้ามองมุมเนี้ย ผมก็ว่าพี่แดงบอกว่าเป็นเต่าเป็นเต่ามุมไหนผมก็มามุมเนี้ย ที่สำคัญนะ
ไปยืนข้างล่างทางหินปลายดูนะรู้ว่า
ที่สำคัญทุกคนดู ตรงที่ผมยืนนั่งอยู่ฮะเนี่ยฮะ อย่างนี้เลย พลาดนิดเดียวก็เป็นเต่าอะฮะ
เป็นเท่า
<laughs> เต่าบินเลยฮะตอนนี้โอ้สวยครับ สวยครับ ความสุขของพี่ๆกลุ่มนี้เขาบอกผมว่ามันไม่ใช่การทำงานแล้วได้เงินแต่มันเป็นการได้มาเที่ยวสัมผัสกับธรรมชาติที่นับวันจะเหลือน้อยลงไปทุกทีแต่สิ่งที่ได้รับกลับกลายเป็นความสุขทางใจอันยิ่งใหญ่และที่สำคัญได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆที่เขามาเที่ยวณแห่งนี้สังเกตได้จากรอยยิ้มของพี่ๆเขาที่ดูแล้วมีความสุขเป็นอย่างมาก ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากจะทดสอบตัวเองหรือมาเที่ยวชมก็มาได้นะครับไม่มีวันหยุดชมฟรีขึ้นฟรีรับรองจะติดใจและประทับใจไปอีกนาน
เพราะว่าเราสร้างคอนเทนต์
ที่นี่ไม่เหมือนเขาวงพระจันทร์นะทุกคนเขาวงพระจันทร์เวลาขึ้นเวลาลงนี่ใช้เวลานานมากเพราะ มันมีตั้ง 3,790 ขั้นแล้วก็ เขาสูงมากๆเลย แต่ความยากความเหนื่อยความลำบาก วงพระจันทร์ก็วงพระจันทร์เถอะครับมาเจอเขาอีโก้ที่เพชรบุรี รับรองเลยทุกคน ตายหมด อีกแค่100 เมตรก็ถึงด้านล่างแล้วครับ ตอนลงมาผมไม่ได้ถ่ายนะ เหนื่อยมากๆเพราะว่า ต้องใช้มือจับเชือกจับราวอะไรลงมาเพราะว่ามันชัน ทุกคนต่างคนต่างลงฮะไม่มีใคร ลงช่วยกันเลย แต่ยอมฮะน้องคนนี้ รองเท้าเท้าเปล่าเดินลงมาจากนู่นเลย ลงมาได้ไงเท้าเปล่าๆครับ สุดจริงๆ โอ้ โห เนี่ยฮะ เป็นผู้หญิงความสวยก็อย่างนี้แหละฮะไปไหนก็ต้องเอาความสวยไปด้วย ขึ้นเขาก็มีรองเท้าส้นสูงด้วย โอ้ แต่ชอบตอนที่ลงฮะเท้าเปล่าๆมีหินคมๆเยอะมาก น้องเขายังลงได้นะครับทุกคน เอาง่ายๆผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่กำลังอยากจะปีนภูเขาสักลูกหนึ่งเพื่อออกกำลังกายเพื่อสุขภาพหรือว่า เพื่อมาอะไรก็แล้วแต่ผมแนะนำเลย เขาอีโก้เพชรบุรีครับ อำเภอเขาย้อยลองมาเลยแล้วคุณจะรู้ว่า ความมันความสนุกบันเทิงมีจริงฮะ ตอนนี้ ลงมาแล้ว เหลือแค่ไม่กี่เมตรฮะ ต้องบอกว่าที่นี่สุดจริง สุดจริงๆครับ คนไหนที่บอกว่าขึ้นเขาลูกน้องลูกนี้เหนื่อยอย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งพูดมาที่นี่ก่อนเขาอีโก้ แล้วคุณจะรู้ว่าอีโก้มันมีจริงฮะ ลงมาก่อนไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบนะครับลงมาก่อนแค่ได้พักก่อน แต่ความเหนื่อยก็มาก่อนเขาอะฮะเขาลงช้าๆเขาอาจจะสบายๆก็ได้ ดื่มน้ำเย็นๆด้านล่างครับที่วัดมีให้ครับ ชื่นใจครับ ผมยังขอท้าทุกคนนะ คนไหนที่อยากจะมาปีนภูเขาแข่ง ไม่ได้แข่งผมหรอก แข่งกับกลุ่มคนที่นี่ เขาจะมีอยู่ประมาณสัก 20-30 คน กลุ่มของพี่แดงเขา ถ้าคนไหนคิดว่าคุณแกร่งจริงนะครับ คุณก็มา ปีน ทำบุญทำกุศล ทำความสะอาดเจดีย์ด้านบนครับ รับรองเลยว่าตอนขึ้นเหนื่อย แต่พอไปถึงด้านบนสุด วิวด้านบนสุดสวยงามมากๆ ทุกอย่างนี่คือชิวๆทั้งนั้นเลย ที่สำคัญมีเจดีย์100 กว่าปีครับ อยู่ด้านบน เอาง่ายๆ เขาสร้างยังไง ลำบากลำบนเขายังเอาขึ้นไปได้ เราอะแค่เดินขึ้นทำไมเราจะเดินขึ้นไม่ได้ แค่นี้เพื่อนๆว่า สมควรหรือไม่ คลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งทางช่องด้วยนะครับ เผื่อว่า จะเป็นแนวทางให้ช่องน้อยๆนี่โตกับเขาบ้างนะครับ คลิปหน้าผมจะไปไหน เพื่อนๆก็รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ